กาญจนบุรี งานอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมต้องมองอย่ามีอคติ ช่วยคนเจ็บป่วยหรือเกิดภัยธรรมชาติต่างๆ ไปจนถึงเก็บผู้เสียชีวิต คืองานที่เราทำเพื่อช่วยเหลือสังคม ให้สังคมน่าอยู่และปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายขวัญชัย ถิระศิลป์ ประธานมูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรี ศูนย์ไทรโยคน้อย ท่าเสาวังกระแจะ ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจบุญ จากคุณครูอรุณ จันทบุตร คุณครูโรงเรียนรัตนโกสินทร์บวรนิเวศศาลายา จังหวัดนครปฐม นำน้ำดื่ม ถุงมือยาง ชุด พี พี อี ชุด ซี พี อี และเฟสชิลด์ มามอบให้กับอาสาสมัคร ไว้ใช้ในการออกให้การช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้ได้รับบาดเจ็บ จากสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งทางมูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรี ศูนย์ไทรโยคน้อยกำลังขาดแคลน และมีความต้องการอยู่พอดี มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรี ศูนย์ไทรโยคขอขอบคุณคุณครูอรุณจันทบุตร และภรรยาที่ให้ความอนุเคราะห์ จัดหาอุปกรณ์และน้ำดื่มดังกล่าวมาให้ ซึ่งจะสามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดกับพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วย หรือบาดเจ็บจากสถานการณ์ต่างๆ หรือขอเชิญร่วมบริจาคโลงศพให้กับศพไร้ญาติ ศพยากไร้เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา หรือร่วมบริจาคสมทบทุนค่าน้ำมันเชื้อเพลิงรถพยาบาล ได้ที่ศูนย์มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรี ศูนย์ไทรโยคน้อย บัญชีธนาคารกรุงไทย หมายเลขบัญชี เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ สี่ สี่ สอง ห้า แปด ศูนย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรี ศูนย์ไทรโยคน้อย หรือร่วมทำบุญได้ที่สำนักงานมูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรี ศูนย์ไทรโยคน้อย อยู่ติดกับโรงเรียนอนุบาลไทรโยค หมู่สาม ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สาม สาม ห้า สาม สอง ศูนย์ บาดเจ็บเจ็บป่วย ป่วยฉุกเฉิน โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สาม สาม ห้า สาม สอง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สอง หรือ หนึ่ง หก หก เก้า ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชาไหลวาริน รายงาน